สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดตัวลูกสาวเกิดกับอดีตนางเอกดัง ไร้ปัญหาเมีย3ลูก10 พยัพ คำพันธุ์ เปิดตัวลูกสาวอายุห่าง 60 ปีทำเอาอึ้งกันอีกรอบก่อนหน้านี้ป๋าพยัพ คำพันธุ์ ผู้บริหารค่ายเพลงไผ่ร้อยกอบรมครูสายเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตและเซียนพระชื่อดังเพิ่งเปิดตัวลูกสาวน้องใบเฟิร์นอายุ 10 ขวบที่มีอายุห่างจากป๋าพยัพถึง 60 กว่าเพราะตอนนี้ป๋าอายุ 73 ปีจนโดนแซวว่ายังฟิตเตะปี๊บดังไม่แพ้วัยรุ่น เรื่องนี้มารู้ความจริงเพราะป๋าจัดเต็มแต่งเพลงไก่นาทำ MV ลง YouTube เรียบร้อยไปแล้วเป็นซิงเกิลน่ารักสดใสพ่อลูกสาววัย 10 ขวบโผล่ชาวเน็ตปฏิบัติการด่วนค้นหาว่าใครคือแม่เช็คกันให้วุ่นถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วป๋าพยัพมีครอบครัวใหญ่ภรรยา3คนลูก10คนแต่แม่ของน้องใบเฟิร์นเป็นภรรยาคนล่าสุดมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงอดีตดาราละครจักรวงศ์ทางช่อง 7 คุณหญิงขวัญจิราบัวคงหนึ่งในนางเอกจากละครเรื่องนาง 12 เวอร์ชั่นเดียวกันกับหนิงปณิตาที่เคยเล่นไว้นอกจากนี้ยังมีงานแสดงอีกหลายเรื่องอาทิวัยซนคนมหัศจรรย์ภาพยนตร์เวิ้งปีศาจและเป็นนางเอกหนังเรื่อง 400 นักรบขุนรองปลัดชูเท่านั้นยังไม่พอมีผลงานละครเรื่องสมบัติมหาเฮงทางช่อง 7 อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ